ในชั่วโมงคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถม3คุณครูกำลังสอนเรื่องมุมการคำนวณระยะและพื้นที่เด็กๆกระตือรือร้นและตั้งใจติดตามเนื้อหาที่ครูสอนลงลึกไปทีละขั้น ไม่ว่าคำตอบจะถูกหรือผิดทำได้ถูกต้องสมบูรณ์หรือไม่เด็กๆอาสาเข้ามามีส่วนร่วมตลอดกระบวนการเรียนรู้ทั้งการออกมาทำโจทย์บนกระดานตอบคำถามหรือทำกิจกรรมต่างๆความมุ่งมั่นตั้งใจสูงในการเรียนความมีระเบียบวินัยความกล้าแสดงออกและความสดใสมีชีวิตชีวาฉายออกมาเด่นชัด ในห้องเรียนธรรมดาธรรมดาชอล์กกระดานดำและครูยังคงมีบทบาทสำคัญ ทั้งโรงเรียนไม่มีคอมพิวเตอร์หรือสื่อไฮเทคทันสมัยเพื่อช่วยการเรียนรู้ รายงานการวิจัยบ่งชี้ว่าเด็กๆเวียดนามมีผลสัมฤทธิ์ในการเรียนสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ในด้านพฤติกรรมเด็กๆมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ในด้านคุณธรรมจริยธรรมซึ่งปัจจัยที่ก่อให้เกิดผลดังกล่าวครูมีส่วนสำคัญอย่างมาก
Nghề cao quý trong những nghề cao quý.
เป็นอาชีพที่ทุกคนยอมรับนับถือที่สุดของเวียดนาม
คุณครูใหญ่ของโรงเรียนอานเยิงกล่าวว่าในเวียดนามครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติรัฐสนับสนุนให้ผู้ที่เรียนครูเรียนฟรีโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย คนที่เรียนเก่งจะมาเป็นครูและเมื่อจบมาทำงานแล้วเงินเดือนครูที่นี่สูงกว่าแพทย์และอาชีพอื่นๆโดยทั่วไปเมื่อได้รับการยกย่องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีครูจึงมีความภาคภูมิใจในการทำหน้าที่ของตนซึ่งเป็นงานหนักที่ต้องทุ่มเทและอาศัยความละเอียดอ่อนในใจ
Để dạy được học sinh
เลืองบิ๊กเรียนซึ่งเป็นครูมา 18 ปีบอกว่าการสอนนักเรียนต้องรู้จิตใจเด็กว่าชอบอย่างไรทำอย่างไรต้องรู้ให้หมดครูกับเด็กจึงต้องใกล้ชิดกันสิ่งที่นักเรียนทำดีครูต้องเห็นความดีของเด็กๆและบำรุงให้ดียิ่งขึ้นไปอีกขณะที่ครูต้องบำรุงชีวิตและสังคมให้ดีด้วยบางครั้งครูก็ต้องเหมือนเด็กๆเพราะถ้าไม่เหมือนเด็กก็ไม่เข้าใจเด็ก ก่อนจะทิ้งท้ายว่าเธอดีใจที่เป็นครูมันทำให้รู้สึกเป็นคนหนุ่มสาวตลอดไป การสร้างครูที่เก่งดีและมีความสุขเพื่อให้เด็กได้ซึมซับเรียนรู้และเป็นต้นแบบจึงเป็นการลงทุนที่หวังผลไกลไปสู่อนาคตที่คุ้มค่าที่สุดเพราะการบ่มเพาะคุณธรรมปลูกฝังความดีในตัวเด็กให้งอกงามขึ้นมาได้ต้องตั้งอยู่บนฐานความสัมพันธ์ที่อบอุ่นใกล้ชิดระหว่างมนุษย์กับมนุษย์เท่านั้น